ถึงข้าจะเป็นเด็กผู้หญิง แต่ท่านพ่อก็บอกข้าว่า ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กัน
ข้าไม่ร้อง ข้าไม่ร้องแล้ว
ผ้าเช็ดหน้า
จังอาโง จังอาโง
อาจารย์เขาเรียกท่านเนี่ย
จังอาโง
อย่าค่ะอาจารย์
หากศิษย์ข้าเป็นอะไร ข้าจะให้เจ้า
อาจารย์
เมี่ยงกุล เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ข้ายังชั่วค่ะ
ข้าจะเขียนใบสั่งยาให้ใช้กินใช้ทา
ศิษย์พี่ท่านเป็นไงบ้าง
อางูพี่นางถูกขับแล้วจริงเหรอ
ศิษย์พี่
อืม
ศิษย์พี่
งั้นที่ข้าอุตส่าห์ฝึกมาแทบตายก็บอกมีไกด์น่ะสิ
ไม่หรอก เป็นเพราะเจ้าเพิ่งเริ่มฝึกพิษยังไม่รุนแรง หากว่าจะฝึกไป100 ตัว1,000 ตัวแล้วนะ ข้าก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก
อางู ข้าถามอะไรเจ้าหน่อยสิเจ้ารักษาคนไปได้ยังไงเนี่ย เจ้าเป็นใครกันแน่ บางครั้งข้าก็รู้สึกว่าเจ้ากำลังปิดบังอะไรข้าอยู่นะ
ศิษย์พี่
นี่ใบสั่งยา อย่างเร็วก็3 วันหายอย่างช้าก็5 วัน
แจเฮียงรีบไปซื้อยา
แต่นี่มันดึกแล้วนะคะอาจารย์
ดึกแล้วทำไมช่วยคนสำคัญกว่าปิดร้านแล้วก็เปิดได้รีบไป
ค่ะ
ศิษย์พี่
ทราบแล้วค่ะ
ทีนี้ก็ตาพวกเจ้า
ไม่ได้นะคะท่านอาจารย์
อีก5 วันพวกเรา6 สำนักจะประชุมใหญ่เรื่องถล่มพรรคมาร พวกมันทำร้ายเมี่ยงกุลจะเก็บไว้ทำไม
อาจารย์ได้โปรดฟังศิษย์ก่อน ตอนนี้เรายังมั่นใจไม่ได้ว่าศิษย์พี่จะปลอดภัยแน่ๆไว้ชีวิตพวกเขาเถอะ ไม่เพียงเพื่อคอยดูแลศิษย์พี่ ยังเผื่อกรณีฉุกเฉินด้วย อีก 3-5 วันหากอาการของศิษย์พี่เกิดกำเริบอีก ถึงตอนนั้นจะฆ่าพวกเขาก็นับว่าสมควรแล้ว อาจารย์โปรดใจเย็นเพื่อศิษย์พี่ด้วย
แจ้ฮือ บอกพวกเราให้ไปพบกันที่จิวเฟินหลิง
ค่ะ
จี้เยียกจะไปเตรียมรถมาพอสว่างก็เดินทาง
ค่ะอาจารย์
เรื่องเมื่อคราวก่อนนี้ ข้ายังไม่ลืมหรอก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้ะ จ้ะ พวกง้อใบไปผ่าอี้เซียนแล้วพวกเราก็ต้องเตรียมตัวบ้างงานนี้ได้สนุกแน่
มินมินจ้าเขาว่า
เราตกลงกันแล้วนะว่าห้ามเจ้ายุ่งเนี่ย
ข้าน้อยก็ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่เข้าถ้ำเสือ จะได้ลูกเสือเหรอ
อืม
พวกเรามาแล้ว
อืมอ๋อ เขียตรงนะเขียมแพ้อึ่งเอ็ก
เจ้าค้างคาวส่งข่าวบอกว่าเม้งกามีภัยพวกเราได้ยินก็รีบเดินทางมาทั้งวันทั้งคืน
ดีและหลวงจีนถุงผ้าพูดไม่ได้กับจิวเตียงล่ะ
กำลังมาอีก2 วันคงมาถึงแน่
ดี
เอียเซียวได้ยินว่าท่านรักษาการตำแหน่งประมุขกันเหรอ
นี่มันเรื่องเก่าแล้วฉันไม่ได้ข่าวเลยเหรอ
ตั้งแต่ท่านประมุขเอี้ยงหายตัวไปพวกเราก็มีปัญหากับเรื่องตำแหน่งนี้มาโดยตลอด พวกเราห้าผู้พเนจรสุดจะรำคาญเรื่องนี้ ถึงได้ทิ้งเม้งกาไปนะ
อืม
เพราะงั้นเราถึงไม่ค่อยจะรู้เรื่องรักษาการของประมุขอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่เป็นความเห็นของเจ้าค้างคาว
งั้นก็รอให้เจ้าค้างคาวมาก่อนก็ได้ ว่าแต่น้ำมาอะไรกันล่ะนะฮะ
อ๋อข้ากำลังปรึกษากับพี่น้องเรื่องการรับมือศัตรูไม่รู้พวกหกสำนักใหญ่จะบุกเข้ามายังไง นะ
อ๋อหกสำนักใหญ่เหรอ
รู้เราไม่รู้เขามันช่างน่าปวดหัว
ฮะ
ท่านประมุขมีข่าวไหมแล้วครับ อีก5 วันนัดชุมนุมที่ผาอีเซียนเมงกาของเราทิศเหนือทิศใต้เป็นหน้าผาทางขึ้นมีแค่ด้านตะวันออกกับตกกองธงทองดูแลตะวันออกกองธงไม้ดูแลตะวันตกเป็นด่านแรกส่วนกองธงน้ำกองธงไฟไปจัดการให้เรียบร้อย
ครับท่านบัญชา
ครับ หัวหน้าจู ครับรู้หรือยังว่าใครเป็นคนส่งข่าวให้เรายังเลยครับ เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวเลยครับท่านหัวหน้า แล้วทำไมเราไม่ส่งข่าวให้พรรคเหยี่ยวฟ้ามาช่วยล่ะครับหัวหน้า
นั่นน่ะสิมีพญาเหยี่ยวคิ้วขาวอีกคนเราจะเข้มแข็งขึ้นมาก
อ๋อข้ากับเขามีปัญหากันนิดหน่อยคงลำบากนะ
อ้าว
หากเขายังถือว่าตัวเองเป็นคนของเมงกาเขาว่าเขาต้องแยกแยะได้แน่ๆนะครับ ได้ เพื่อความอยู่รอดของเมงกาเจ้าก็ไปส่งข่าวเถอะ ครับ จ้ะ
ย่าจ้า
หยุด
ย่า จ้า หยุด หนีแล้วอยู่ไม่ได้หรอก
อย่าให้พวกมารมันหนีไปได้
ไปเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว เร็วจ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้ารอด้วย รอด้วย
จ้า
จ้า
จ้าจ้าเร็ว
จ้า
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 เฮ้ย
ฮะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์คะ พวกเมการู้เรื่องที่เราจะโจมตีที่นี่แล้ว นี่เป็นจดหมายขอความช่วยเหลือจากพรรคเหยี่ยวฟ้าค่ะ
พรรคเหยี่ยวฟ้า
พรรคเหยี่ยวฟ้า อาจารย์คะ ข้อความทั้งสองนี่เหมือนกันหมด เสียดายที่มีนกรอดไปได้ตัวหนึ่ง
เสียดายไปทำไม มากันให้พร้อม จะได้กำจัดทีเดียว ดีจะตายไป พวกเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมา
งานนี้เริ่มสนุกขึ้นทุกทีแล้ว
หัวหน้าลีหัวหน้าแปะ
ครับ
ระดมกำลังทั้งหมดของเราไปเมงกาด่วน
รับทราบ
ครับ ช้าก่อน ท่านพ่อ เม้งกากับพวกเราไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะเนี่ย อีกอย่างเจ้าเอี้ยเซียเนี่ยก็เคยทำกับเราไว้เจ็บแสบเขาว่า
คนทยุทธภพ